สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ บุ๋ม ปนัดดาพูดถึงเเอนชิลี กลายเป็นดราม่าที่หลายคนต่างออกมาพูดถึงกันสนั่นโซเชียล เมื่อเเอนชิลี สกอตเคมมิด มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบเอ็ด ถ่ายภาพโปสเตอร์ยืนอยู่บนธงชาติไทย จนถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ ล่าสุด สาวบุ๋ม ปนัดดานางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า ในฐานะนางงามรุ่นพี่ ดราม่าข้างต้นต้องดูเจตนานะ ดูเจตนาการกระทำ คือถ้าเป็นการเอาธงชาติมาเหยียบและกระทืบหรือเอามาเผาไฟ อันนั้นคือการเหยียดเต็มๆ แต่ถ้าหากเป็นภาพที่เขายืน และมีข้อความว่า Road to the Universe พร้อมกับคาดสายสะพาย ที่เขียนคำว่า Thailand อันนี้เราต้องแบ่งแยกเจตนาตรงนี้ด้วยเช่นกัน แต่มันก็อาจเป็นความถือสาของคนที่เขารักมากๆ ซึ่งเราก็ต้องฟังความเห็นที่หลากหลาย เพียงแต่อยากให้ดูเจตนาของน้องและกองประกวดร่วมด้วย เขาไม่ได้มีเจตนาหรอก เขาแค่อยากเสนอความภูมิใจของประเทศไทยที่นำไปสู่จักรวาล ฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นนางงาม จะเป็นนักกีฬา หรือใครด้านไหนก็ตาม ที่คาดสายสะพายไทยแลนด์ หรือนำประเทศไปสู่ตรงนั้น เราก็ต้องสนับสนุนเต็มที่ ในส่วนตัวบุ๋มแล้วนั้น บุ๋มภาคภูมิใจด้วยซ้ำไป แต่อย่างที่บอกอยากให้มองที่เจตนา และไม่อยากให้มีเรื่องอะไรไปบั่นทอนกำลังใจของน้องในวันนี้ด้วย ก่อนที่จะถึงวันสำคัญของเขา ในฐานะที่เป็นกรรมการเคยได้เจอกับน้อง บุ๋มรู้สึกว่าน้องค่อยๆมีออร่ามากขึ้นทุกๆวัน บุ๋มเชื่อว่าไม่ว่าเขาจะอยู่รอบไหนก็ตาม เขาจะทำได้ดีที่สุด อีกอย่างคืออย่าไปกดดันนางงามเยอะเกินไป เรามักจะกดดันด้วยความคาดหวังของเรา ซึ่งบุ๋มเข้าใจนะคะ เพียงแต่ว่าความกดดันนั้นไม่ได้สร้างสิ่งดีๆให้ และน้องก็ต้องสร้างความเข้มแข็งเพื่อลดความกดดันตรงนี้ ฉะนั้นเราส่งกำลังใจดีกว่า ส่งคำพูดดีๆดีกว่า ทำให้ดีที่สุด และจะออกมายังไง เราก็ภาคภูมิใจที่อย่างน้อยก็มีไทยแลนด์เป็นหนึ่งในนั้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ